ครับนักเรียนมาดูตัวอย่างศักราชใน หลักฐานทางประวัติศาสตร์นะครับเป็นตัวอย่างที่ เป็นประวัติศาสตร์ของไทย นักเรียนมาดูลักษณะของ รัตนโกสินทร์ศกรอจุดสสลาจุดนะครับ เขาจะยกตัวอย่างมาให้แล้วก็ให้นักเรียน ลองดูว่าถ้าเราทำเป็นพศเนี่ยเราต้องใช้อะไรมาบวกมาลบนะครับ ตัวอย่างข้อสอบก็จะเป็นลักษณะประมาณว่า วันที่ 19 เมษายนรัตนโกสินทร์ศก109นะฮะ ถึงที่ประชุมเสนาบดีซึ่งอยู่รักษาพระนคร ที่มาก็คือประชุมพระราชหัตถเลขาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงบริหารราชการแผ่นดิน ภาคที่3นะฮะหน้า267นะครับ รัตนโกสินทร์ศกหรือรศ109เมื่อเทียบเป็นพศนักเรียนต้องดูนะฮะ เวลาเมื่อเทียบเป็นพศนะต้องบวกด้วย2325ก็จะเป็นเท่ากับพศคือ2433นักเรียนสังเกตว่าเวลาเลข23ข้างบน23แล้ว109เนี่ย ที่อยู่ด้านบนคำว่าศกเนี่ย หมายถึงปีที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ครองราชสมบัติเป็นปีที่23นะครับ พระราชหัตถเลขานี้ทรง มีถึงคณะเสนาบดีระหว่าง เสด็จประพาสแหลมมาลายูอันนี้เป็นตัวอย่างของ รัตนโกสินทร์นะฮะ รัตนโกสินทร์ศกนะฮะ มาดูตัวอย่างจุลศักราชจจุดสจุดนะครับ ศักราช712นะฮะคือแรกสถาปนา กรุงพระนครศรีอยุธยาที่มาคือพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐหน้าหนึ่งนะฮะ ศักราช712เป็นการนับแบบจุลศักราช เมื่อเทียบเป็นพศ เรียนต้องเทียบเป็นพศก็คือต้องบวกด้วย1181เพราะฉะนั้นพศก็คือ1893เป็นปีแรกที่สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นปีที่ สมเด็จพระรามาธิบดีที่1หรือพระเจ้าอู่ทอง ก่อตั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี มาดูตัวอย่าง ต่อมานะครับมหาศักราชมจุดสจุด คำว่ามหาศักราชเนี่ย พ่อขุนรามคำแหง หาใคร่ใจในใจ แลใส่ลายสือไทย อันนี้ที่มาจากศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง มหาราชด้านที่4ปี1205เป็นการนับแบบมหาศักราช เมื่อเทียบเป็นพศนักเรียนต้องบวกด้วย621อันนั้นมันมีสูตรอยู่นะฮะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูตอนหลังนะฮะ621ก็เท่ากับพศ1826เป็นปีที่ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชประดิษฐ์อักษรไทย นะฮะ มาดูพุทธศักราชนะฮะ พุทธศักราช อันนี้เป็นปีที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรินิพพานนะฮะ นักเรียนมาดูข้างต้นนะฮะเราก็เทียบเหมือนกันเลยฮะพุทธศักราช นะฮะ ทีนี้โจทย์ส่วนมากเขาจะให้เป็นโจทย์มานักเรียนต้องมีหลักเกณฑ์ในการเทียบศักราช นักเรียนดูตามชาร์ตที่ให้นะฮะจะเห็นว่า มศบวก621ก็จะเป็นพศ นะถ้าพศลบ621ก็เป็นมศ ตามนี้เลยนะครับจศบวก1128เท่ากับพศ แต่ถ้านักเรียนเอาพศลบด้วย1181ก็จะเป็นจุลศักราชอันนั้นมันมีเขาเรียกว่าหลักเกณฑ์ในการเทียบศักราชนักเรียนลองทดสอบทำแบบฝึกหัดดูนะครับ